ทีนี้เงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยแหละค่ะแน่นอนเป็นเหมือนนโยบาย ขึ้นชื่อที่สุดของเพื่อไทยตอนหาเสียงแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สุดว่าไหมคะทีนี้จะทำได้ทำไม่ได้เมื่อวานที่เรานำเสนอข่าวเนี่ยเรื่องยังออกมาประมาณมกราเป็นต้นไปเมื่อเช้านี่รุ่งอรุณคุณปิ๊กกับพี่ก้อยบอกว่าน่าจะเป็นช่วงเมษาตามนโยบายที่เพื่อไทยแถลงออกมานะคะอาจจะเป็นช่วงเมษาก็คือรับสงกรานต์เอาตังค์เนี่ยไปเที่ยวสงกรานต์ซื้อของรอบบ้านตามภูมิลำเนาเพราะว่ากติกาย้ำว่าต้องอายุสิบหกปีขึ้นไปและซื้อได้ในรัศมีสี่กิโลเมตรตามบัตรประชาชนที่ตัวเองสังกัดอยู่เช่นเราทำงานกรุงเทพแต่บ้านเราอยู่ลำพูนเราก็ต้องซื้อของได้เฉพาะลำพูนแบบนี้ค่ะ นะคะแต่มันก็มีกระแสมาตั้งแต่ช่วงก่อนเลือกตั้งด้วยซ้ำเรื่องของนโยบาย หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตว่าผิดหลักการผิดกฎระเบียบของธปท.หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทย คือด้วยความที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเขากำกับดูแลการเงินของธนาคารสังกัดประเทศไทยทุกแห่งถูกไหมคะทีนี้ไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตมันเหมือนเป็นเงินเหมือนคล้ายๆสังกัดแบบคริปโตเคอเรนซีอะค่ะ
เออเออ
เออกลุ่มกลุ่มเงินดิจิทัลตระกูลแบบนั้นซึ่งในกฎหมายบางข้อยังไม่ถูกกำหนดมาให้ธปท.ได้เข้าใจแล้วก็อนุมัติ
ครับ เออ
นะคะตรงนี้ต้องไปคุยกันเพิ่มเติมแล้วก็เลยมีกระแสข่าวออกมาว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ยังมองว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้
อืม
ยังไม่ถูกกฎเท่าไหร่
เออ
ยังไม่เข้าระเบียบสักเท่าไหร่
คือมันมองแล้วนะอนาคตมันอาจจะมีปัญหาได้
อาจจะมีปัญหาได้
ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าพี่เกิดได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตแล้วพี่ไปบอกว่าแชร์
อืม
เออพี่ขอเป็นเงินสดแชร์เจ็ดร้อยบาทได้ไหม
เอามาแลกเงินสด
เอาไปแลกเงินดิจิตอลของพี่ไปแทนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ยังมีปัญหาอะไรตามตามตามมาอีกมากมาย
เยอะอยู่นะปัญหาที่เขาคุยคุยกันเนี่ยเยอะแล้วมิจฉาชีพก็จะมาในรูปแบบตรงนี้เยอะมากเลย
เออ เออ ครับ
เพราะว่าเรามีประสบการณ์จากตอนแอปเป๋าตังค์แล้วไง
ใช่
ที่มันก็มีคนทำแบบนี้จริงๆ
ถูกต้องถูกต้องนี่ขนาดว่าวันแรกที่ได้นายกเนาะเพราะว่าโหวตเลือกได้นายกเป็นคุณเศรษฐาปุ๊บมิจฉาชีพคลอดแอปออกมาแล้วเป็นแอปปลอมส่ง
ใช่ อืม
เอส เอ็ม เอส ปลอมมาแล้วให้กดลิงก์แบบนี้หลายคนก็หลงเชื่อกันไปแล้วต้องประกาศว่าไม่มีนะคะและจะไม่มีการส่งลิงก์ใดๆทั้งสิ้นสำคัญที่สุดคือจะไม่พ่วงกับแอปเป๋าตังที่เคยมีเขาจะตั้ง ขึ้นมาใหม่น่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอสรุปแล้วกันแต่เขาจะตั้งขึ้นมาใหม่ไม่พ่วงกับแอปเป่าตังที่เคยมีเขาจะสร้างระบบของตัวเองขึ้นมาใหม่แต่สุดท้ายแล้วในเมื่อกระแสข่าวออกมาว่าเอ๊ะดูเหมือนว่าธปท.หรือธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่แบบ ยังยังไม่อนุมัติสักทีเดียวเพราะว่ายังมีกฎหลายๆอย่างยังไม่เข้าเกณฑ์เข้าล็อกอะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยไปถามพี่แท็กซี่เรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตคือมองมุมนี้ยังไงบ้างสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาจะให้หมื่นหนึ่งแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วทำไม่ได้จริงแล้วแห้วพี่แท็กซี่มองยังไงบ้างคือหลายคนก็มองคล้ายๆกับ คนที่มีความหวังอะถ้าไม่ได้จริงๆก็กลายเป็นนโยบายขายฝัน ทำไม่ได้ตามสัญญาที่ให้ไว้อย่างพี่สอนชัยครามชะแลมอายุสี่สิบคนนี้ขับแท็กซี่อยู่นะคือเขาตั้งใจเลือกเพื่อไทยเพราะเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละ ก็คาดหวังสูงว่าจะได้ลองฟังดูค่ะ
อ๋อถ้าถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าผมนี่ตั้งใจเลือกเพื่อไทยโดยเฉพาะเลย เพราะว่าเขาออกนโยบายนี้มา เพื่อจะให้ประชาชนคนละหนึ่งหมื่นบาท อายุ สิบหก ปี เริ่มที่อายุ สิบหก ปี แต่ว่าคุณมาตบัดสัตว์ บอกว่าไม่ได้ บอกว่า งบประมาณไม่พอต้องเอางบประมาณไปลงให้เบี้ยคนสูงอายุ แล้วมาบอกว่าคอรมอต้องไปปรึกษาคอรมออะไรของคุณอีก อันนี้มันไม่สมเหตุสมผล เพราะว่า พวกผมตั้งใจเลือกพวกคุณแล้ว แต่ทำไมพวกคุณผิดคำพูดอย่างนี้ แล้วเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันสำคัญกับ คนอย่างผม
ได้ไม่ได้เรายังไม่รู้ยังไม่ชัดเจนจากเพื่อไทยสักเท่าไหร่ทีนี้คุณปริญญาแก้วปู่อายุ ยี่สิบห้า ปีอันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ค่ะอยู่แถวซอยวัดกู้นนทบุรี ก็
เป็นไง
เอาจริงๆมุมส่วนตัวของพี่ปริญญาแกมองว่าเป็นนโยบายขายฝัน
อืม
อยู่ดีๆจะเอาตังค์หมื่นหนึ่งมาแจกทุกคนเป็นไปได้เหรอ
อืม
มองว่าทำไม่น่าจะได้
ครับ
ถ้าไม่ได้จริงๆอยากให้โครงการคนละครึ่งกลับมาเหมือนเดิม
อืม
นะคะ
ครับ
ส่วนคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นทีมเศรษฐกิจของเพื่อไทยก็อธิบายถึงหลักเกณฑ์ล่ะค่ะว่าต้องอายุ สิบหก ปีขึ้นไปมีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทโดยไม่ต้องดำเนินการใดๆเลยนะแล้วก็ไม่ต้องลงผ่านแอปเป๋าตังที่เคยมีเพียงแค่ว่าคุณรอเงินเข้าบัญชีอย่างเดียวไอ้ระบบตรงนี้ค่ะที่ประชาชนยังไม่เข้าใจเพราะว่ารายละเอียดยังออกมาไม่ค่อยชัดเจน
ครับ อืม อืม
ก็เดี๋ยวจะเริ่มให้ใช้ช่วงแรกย้ำอีกรอบก็จะเป็นช่วงเมษาเป็นต้นไป
ครับ
ช่วงสงกรานต์เลยที่เขามองว่าคนน่าจะมีการจับจ่ายซื้อของคึกคัก
สะพัดกัน
สะพัดแล้วก็เป็นช่วงเวลากลับบ้านด้วย
เออ
กับภูมิลำเนาเพราะใช้ได้เฉพาะภูมิลำเนาตัวเอง
อืม
ตามบัตรประชาชนนะคะ
ครับ
นะคะย้ำว่าตามบัตรประชาชนนะคะไม่ได้ตามสถานที่ที่ตัวเองทำงานนะคะ
อืม
เดี๋ยวเมษาเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งละกัน
ครับ
ครับ